มาที่ไทย รีบขนข้าวขึ้นเล้า พายุฝนฟ้าคะนองทำสภาพอากาศแปรปรวนหนัก ขณะนี้ลมกระโชก ฝนแรงมาก หนักมากบางพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค แนวโน้มของฝนในอีก 10 วันล่วงหน้า รวมถึงปัจจัยของอากาศหนาวเย็น และฝนบริเวณภาคใต้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ใน 12 ชั่วโมงที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน แต่โดยส่วนมากฝนที่ตกส่วนใหญ่จะเป็นฝนเล็กน้อย และมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้านะครับ โดยฝนส่วนใหญ่ฝนตกหนัก จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้เป็นหลักนะครับในช่วงนี้ จากอะไร จากที่ก่อนหน้านี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน เพียงแค่ 1-2 วันนะครับ ที่แผ่ลงมาปกคลุมแบบกำลังอ่อนถึงปานกลาง ดังนั้นจึงไม่แรงนะครับ ในด้านของบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจึงมีความสวิงตัว ไม่ค่อยถี่ ไม่ค่อยลึก ไม่ค่อยต่อเนื่องมากในช่วงนี้ จึงยังพอมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า บริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภู บริเวณพื้นราบก็จะมีอากาศเย็นเข้ามานะครับ และมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ส่วนในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนนะครับ รวมถึงมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนในบางพื้นที่ และมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่มากนะครับในช่วงนี้ ตกได้ แต่บริเวณพื้นที่ที่ตกต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน ลมกระโชกแรง ฝนฟ้าคะนอง และอาจจะมีฝนตกหนักให้ในบางจุดบางพื้นที่เท่านั้น ซึ่งบริเวณพื้นที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ 2 พฤศจิกายน 2566 หลังจากมีพายุฝนฟ้าคะนองกระหน่ำ ทำให้อุณหภูมิลดฮวบนะครับ และเห็นทะเลหมอกโผล่ปกคลุมเมือง มวลอากาศเย็นที่มาเยือน ทำให้อุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศานะครับ ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ฝนตกกระหน่ำ ทะเลหมอกโผล่ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมือง ทอดยาวถึงบริเวณพื้นที่ดอยสุเทพ สวยงาม อุณหภูมิลดฮวบนะครับ 1-2 องศา ล่าสุดนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงาน หลังจากในช่วงวันที่ 31 ถึง 1 พฤศจิกายน มีฝนตกฟ้าคะนองในบางพื้นที่บริเวณพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ จึงทำให้มีอากาศหนาวเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งชาวเชียงใหม่รวมถึงนักท่องเที่ยว รู้สึกได้ถึงอุณหภูมิที่ลดลงนะครับ กระทั่งในช่วงเช้าในตัวเมืองเชียงใหม่ อุณหภูมิในตัวเมืองลดลงเหลือ 20-22 องศา เพราะมีทะเลหมอกปกคลุมตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งภาพวิวมุมสูงนะครับ จะเห็นตัวเมืองเชียงใหม่ และมีทะเลหมอกปกคลุมทอดยาวไป โดยเฉพาะประชาชนที่ท่องเที่ยวบริเวณพื้นที่ดอยสุเทพ จะเห็นความสวยงามของทะเลหมอกที่ปกคลุมในตัวเมือง และทอดยาวออกไปสู่บริเวณพื้นที่อำเภอรอบนอกอย่างสวยงามนะครับ และคาดว่าจากนี้ในด้านของมวลอากาศเย็นก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับ ในด้านของการอ่อนกำลังลงก็จะมีฝนเข้ามาแทรก สภาพอากาศแปรปรวน มีพายุฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ หลังจากนั้น 5-6 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นระลอกใหม่จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคเหนือในระยะ 1-2 วันนะครับ แต่ยังไม่ต่อเนื่อง จะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีอากาศที่เย็นลงในระยะต่อไปนะครับ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ และในวันนี้นะครับในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน จะอยู่ที่ประมาณ 10 จนถึง 30% ของพื้นที่ ซึ่งบริเวณพื้นที่ฝนมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคตะวันออกฝน 30% ส่วนภาคอีสานฝน 10% นะครับ และภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 20% ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 นะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่เข้ามา โดยจะเน้น บริเวณพื้นที่จังหวัดพังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล และสงขลา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไป 3-5 พฤศจิกายนมวลเย็นอ่อนกำลังลง ทำให้ลมหนาวอ่อนกำลังลงเช่นกันนะครับ และฝนก็จะค่อยๆลดลง แต่ยังคงมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยจะเน้นด้านตะวันตกของภาคเหนือ รวมถึงภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก อากาศเริ่มเย็นลงนะครับ แต่ยังไม่ถึงกับหนาว มีเพียงยอดภูยอดดอย พอได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นได้บ้าง มีหมอกในตอนเช้า และการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวยังไม่ครบเงื่อนไขนะครับ ยังคงต้องเลื่อนออกไปอีก ส่วน 6-12 พฤศจิกายน จะมีมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมไทยตอนบนเป็นระลอกนะครับ แต่ยังไม่แรงอากาศเปลี่ยนแปลง ในช่วงแรกที่มีมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกคลุมนะครับ และจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อย โดยเฉพาะ 6-7 พฤศจิกายน อากาศเย็นลงยังไม่มาก ความชื้นยังสูง ยังมีลมตะวันออกพัดแทรกเข้ามาบ้างนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้ ต้องเฝ้าระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเกณฑ์ของการเข้าสู่ฤดูหนาวในปีนี้ 2566 คืออุณหภูมิต่ำสุดบริเวณประเทศไทยทางตอนบนอยู่ในเกณฑ์ของอากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไปนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดน้อยกว่า 23 องศาเซลเซียสอย่างต่อเนื่อง ลมระดับล่างที่ความสูง 100 ถึง 3,500 เมตร เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมตะวันออก ส่วนลมระดับบนที่ความสูง 500 เมตร เป็นลมฝ่ายตะวันตกนะครับ และข้อที่ 3 คือปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณประเทศไทยทางตอนบนเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นนะครับ ในช่วงนี้ยังไม่เข้าเกณฑ์ของการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ต้องรอให้ครบทั้ง 3 ปัจจัยนะครับ การเข้าสู่ฤดูหนาวจึงจะสมบูรณ์ ส่วนในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในวันนี้ 3-4 พฤศจิกายน 2566 ภาคเหนือจะมีฝนร้อยละ 20 ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 33-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนร้อยละ 20 ส่วนมากกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากเน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 33-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 30-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ